ตอนวินเซนต์ แวนโก๊ะ
พี่ครับ ทำไมพี่ถึงตายอ่ะ พี่ครับ
เอาละทุกคนตั้งใจเรียนกันหน่อยนะใกล้จะสอบแล้วเข้าใจหรือเปล่าฮะ
ครับ
วินเซนต์ แวนโก๊ะเกิดที่ฮอลันดาในปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสาม
เน่ นี่เป็นชั่วโมงคณิตศาสตร์ไม่ใช่ชั่วโมงวาดรูปนะไปยืนหน้าห้องเดี๋ยวนี้เลยไป มาแย่จริงๆเลยแต่เอ๊ะก็วาดได้เก่งดีเหมือนกันนี่นะนี่เออมีฝีมือนะนี่นะเฮ้อ
ไปตกปลากันดีกว่า
ครับพาหมาไปด้วยนะครับพี่ โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยดึงดึง
ตกปลาแค่นี้ก็ไม่มีแรงกันเห็นว่า
ฮะสนุกดีนะฮะ พี่ฮะทำไมถึงปล่อยปลาไปล่ะฮะพี่
เออกับเบ็ดมันไม่ค่อยดีมันก็แบบนี้แหละนะ
วินเซนต์ แวนโก๊ะเป็นพี่ชายคนโต มีน้องชายชื่อเดออน ส่วนพ่อเขาเป็นข้าราชการ สำหรับตัวเขาเองนั้น เป็นเด็กที่มีอารมณ์เปลี่ยนแปลงได้ง่าย
โอ้เด็กคนนี้เก่งจังเลยปั้นรูปช้างได้เหมือนเหมือนนะคะ
ไม่ไหว
ในสมัยเด็กๆนั้นวินเซนต์ แวนโก๊ะ เขาเป็นเด็กที่มีจิตใจดีและใจดีกับน้องมาก หลังจากเรียนจบแล้วเขาได้เข้าไปอยู่ที่ปารีส และได้ทำงานกับคุณลุง
แหมภาพนี้สวยจังเลยซื้อเถอะนะคะคุณ
โอ้อย่าไปซื้อเลย ภาพนี้ไม่สวยหรอกไม่ได้ความเลยอ่ะ
นี่ทำไมอ่ะ
ผมไม่ชอบอ่ะภาพนี้
อ้าวตายโอ้
ตกลงฉันซื้อภาพเนี้ย
อะไร
อันเนี้ยชอบมากเลยเนี่ย
อย่าเลยเป็นภาพที่ไม่ดีเลยไปซื้อทำไมอ่ะฮะ
ก็จะบ้าหรือไงไม่ต้องขายต่อไปแล้วแบบนี้
หลังจากนั้นวินเซนต์ แวนโก๊ะก็ต้องเปลี่ยนงานไปเรื่อยๆแต่ถึงยังไงเขาก็ทำที่ไหนไม่ได้นานนัก เดออน พี่อยากจะช่วยคนทุกคนยากนะนะ ถ้ามีนักสอนศาสนาที่ดีกว่านี้ผู้คนที่เนี่ย ก็จะมีหน้าตาที่สดใสกว่านี้ และแล้ว เขาก็ได้ไปเยี่ยมคนไข้ และให้ความช่วยเหลือแก่กรรมกร ซึ่งในยุคนั้น มักจะมีการสไตรค์กันอยู่บ่อยๆวินเซนต์ แวนโก๊ะ มักจะไปช่วยพวกนั้นอยู่เสมอ
โอ้ย แย่แล้ว
โอ้ยไม่ไหวแล้ว
เจ้าพูดเกินไปแล้วที่ว่าพระเจ้าจะไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องสไตล์และที่สำคัญตัวเจ้าเองควรจะทำให้ดีกว่านี้ซะก่อนนะทีหลังจะพูดส่งเดชแบบนี้ไม่ได้นะรู้หรือเปล่าแม่แย่จริงๆเลยทีเดียว
ถ้าคนมีเงินอ่ะความเป็นอยู่ก็จะดีขึ้นนะ
หยุดนะจงเชื่อหลวงพ่อของเรา
เดออน ตอนนี้ พี่ก็เลิกเป็นนักสอนศาสนาแล้ว เพราะพี่น่ะไม่สามารถจะช่วยคนได้เลย และแล้ว วินเซนต์ แวนโก๊ะ ก็ได้เดินทางไปเรื่อยๆเดินทางไปเรื่อยๆและ ขณะที่เดินทางไปเขาก็วาดรูปไปด้วย เฮ้ฉันจะทำยังไงดีนะจึงจะช่วยคนทุกข์ยากได้นะอืม นี่แหละครับ บ้านคุณอุนตัน โอ้โห เป็นบ้านที่ใหญ่โตสวยงามเช่นนี้เหรอไม่ไหวอะไปดีกว่ามันมันสวยเกินไปอะโอ้โหไม่ไหวเลยจริงๆอะโอ้โห อะไรกัน อ๋อรูป รูปนี้แหละ ใช่แล้วรูปนี้แหละ ฉันจะสามารถช่วยคนได้ละ เดออน รูปภาพเนี่ย จะสามารถช่วยคนได้ จะช่วยให้เขามีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น พี่คิดว่ารูปเนี่ยสามารถช่วยได้อย่างแน่นอนอยู่แล้ว พี่จะใช้รูปเนี่ยแหละช่วยคนในวันหนึ่ง วินเซนต์ แวนโก๊ะ เขาได้ไปเจอผู้หญิงคนหนึ่ง มีชื่อว่าจีนส์ กับเด็กเล็กๆหนึ่งคน เธอเอาแต่ดื่มเหล้า ไม่ทำอะไรให้ดีขึ้นเลย
นี่คุณโกะเมื่อไหร่จะจ่ายค่าเช่าบ้านสักทีล่ะ
อ๋อขอโทษเลยครับผมขอเวลาอีกสักหน่อยเถอะครับ
หน้าภาพไม่สดใสแบบนี้คงจะขายยากสักหน่อยแล้วนะ
เออ ฮะ จีน เดออน พี่ช่วยจีนกับเด็กไว้ไม่ได้อะเธอหนีไปซะแล้วอะเธอหนีไปแล้ว แล้วเขาก็เดินทางไปยังท่าเรือทางใต้ อ๋อสวยจัง และแล้ว เขาก็ไปจนถึงปารีส และได้เห็นภาพของจิตรกรที่มีชื่อเสียง ซึ่งทำให้เขาเปลี่ยนแนวทางในการวาดภาพ ให้ภาพที่เขาวาดนั้นสดใสยิ่งขึ้น ซึ่งเขาก็ได้วาด จนกระทั่งไม่มีเวลาได้พักผ่อน โอ้ไม่ได้แล้ว โอ้ ในตอนนั้นเดออน ก็ได้มาทำงานที่ปารีสด้วยเช่นเดียวกัน อ๋อ คุณฮันฮะผ้านี้เป็นยังไงบ้างอ่ะคุณจะได้ผ้าดีไม่ใช่เหรอ
มาเชื่อฝีมือของเธอคุณโกะไม่ต้องห่วงนะมันสบายอยู่แล้ว
นี่แกแน่ใจหรือยังไงว่าภาพนี้มันจะขายได้อะฮะว่ายังไง
มาจะดึงนานได้เชื่อจะได้มาโทรว่าฉันขายได้ก็ขายได้เนี่ย
ถ้าอย่างนั้นพอเอาสีชุดนี้ไปนะครับ
มาเชิญตามสบายเลยครับคุณโกะเฮ้เฮ้เฮ้
วินเซนต์ แวนโก๊ะ ได้พบกับเพื่อนซึ่งเป็นจิตรกร ชื่อว่าโดนัน ซึ่งทั้งคู่เนี่ย มักจะทะเลาะกันอยู่เป็นประจำตลอดเวลา
พี่ครับผมวางเงินให้ตรงนี้แล้วนะฮะ
เอออะ เดี๋ยว แสงสว่าง แสงสว่าง และแล้วแวนโกะก็ได้เดินทางไปทางใต้ของฝรั่งเศส อ่าฉันจะเขียนภาพโดยดูจากของจริง ซึ่งยังไม่เคยมีใครวาดมาก่อนเลย เดออน พี่จะต้องวาดต้องรีบวาดเหมือนก็ไม่มีเวลาจะวาดต่อไปอีกแล้ว เจอแล้ว ฉันเจอแล้ว ใช่ฉันหาแบบนี้มานานแล้วต้องรีบทำงานละ ต้องรีบทำงานต่อไปฉันกลัวว่าฉันจะไม่มีเวลาอีกต่อไปแล้ว นี่ไงบ้านที่ฉันหา ฉันหามานานแล้ว เอาละต่อไปต้องรีบทำงานให้เสร็จเร็วๆฉันต้องรีบต่อไป โอ้ใช้ไม่ได้ ฮ่า โอ้ยใช้ไม่ได้อีกแล้ว โอ้ใช้ไม่ได้
นี่พรุ่งนี้ฉันจะกลับแล้วนะ
โอ้อย่าเพิ่งเลยนะ อยู่ช่วยกันก่อนเถอะนะ
ขอโทษทีฉันทนไม่ไหวอ่ะ
ช่วยช่วยกันหน่อยเถอะนะพวก
แต่เราทำมากับคุณเนี่ยนะผมต้องใช้เงินไปถึงครึ่งหนึ่งแล้วคุณรู้เปล่าเนี่ยโอ้ไม่ไหวแบบนี้แย่ เนี่ยผมกลับดีกว่า
ก็ นายว่าจะช่วยกันวาดให้สำเร็จยังไงเล่าฮะทำไมจึง
ก็ว่าแล้วก็ขายไม่ได้ว่าทำไม
ไม่จริง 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 ทำไมฉันถึงได้คิดฆ่าเพื่อนได้ลงคอเชียวแล้วเนี่ยทำไม และในตอนนั้น วินเซนต์ แวนโก๊ะ ก็ได้ทราบความจริงว่า
เอ้ ตาแหวงแหวงแหวงแง
เดออน ตอนนี้พี่วาดรูปเพื่ออะไรกันนะ ตอนนี้ พี่น่ะไม่รู้เรื่องอะไรแล้ว เดออน เดออน ที่ผ่านมา น้องได้ช่วยพี่อย่างมากมาย มีน้องเพียงคนเดียวเท่านั้น ที่สามารถเข้าใจในงานของพี่มากที่สุด เดออน พี่ขอขอบใจเธอมาก และในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ วินเซนต์ แวนโก๊ะก็ได้สิ้นชีวิตลง และอีกครึ่งปีต่อมาน้องชายของเขาก็เสียชีวิตตาม ตอนนี้ทั้งสองพี่น้องได้นอนหลับอยู่ตลอดกาลกับภาพวาดเหล่านั้น และนี่คือประวัติของวินเซนต์ แวนโก๊ะ